สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 ตุลาคม 65 วันนี้ผมพามาดูบรรยากาศ การออกเรือมาหาวางปลาทูนะครับ ของเรือประมงในหมู่บ้าน อันนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ประมาณ 3-4 โมงเย็นระหว่างที่เราปล่อยอวนไปแล้ว เราก็จะรอเก็บอวนนะครับ สนุกสนานกันมากเลยครับ เอาเรือมาเทียบกันนั่ง คุยนู่นนี่นั่นตามภาษาชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บอวนกันแล้วนะครับ โอเคครับ อันนี้เราเก็บอวนขึ้นมาแล้วนะครับ ติดปลาทูบานเลยนะครับ กองนี้ได้ประมาณ 60 โลได้นะครับ
กูบอกมึงแล้วอย่าลงอย่าลง ไม่ฟังกันเลย
ราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 40 บาทครับ ได้กันลำหนึ่ง100 โลนะครับ100 ฝาโล
ทดไหวหรือเปล่าเนี่ย
ขายก็มี 5,000 ถึง 10,000 บาทก็มีนะครับ แล้วก็ปลาชุดนี้ได้กันมาประมาณ 2-3 วันแล้ว หลังจากวันนี้นะครับปลาหาย แต่ก็เดี๋ยวคงจะมีเข้ามาใหม่นะครับ ปลาทูที่บ้านผมหายไป 6-7 ปีแล้วครับเพิ่งมาเริ่มมีปีนี้ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
โอ้มา